ดูดวงชาวราศีมีน ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งคนผีเข้ามาจัดหนักครับผมด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นผู้คนเยอะแยะมากมายเจอกันแบบนี้ เพราะนั้นในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าปีศาจหมู่มารนางมารร้ายนะผม นะผมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดัง เพราะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นตาช่างอยู่นะครับเลือกคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบ ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาของท่านยังมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลนกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองมาสู่ตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การมองการไกลถึงอนาคตการวางแบบแผนประเพณีตกตำแหน่งสามไม้เท้าให้ท่านมองการไกลไปทางหน้า นะผมปัญหาต่างๆเข้ามาหนักหน่วงแน่นอนเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแน่แต่ให้ทำยังไงก็ได้ก็บอกแล้วไงครับให้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในเกณฑ์ชะตาของท่านยังมีเกณฑ์ชะตาที่ต้องตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงแบบนี้กล้าได้กล้าเสีย นะครับก็เข้ามาสิครับผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไง นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นับเรื่องอะไรเราจะไปปะทะมันเสียเวลาเปล่ากับทุกสิ่งทุกอย่างการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาหนึ่งไม้เท้าบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรก็สุขสมสมหวังดังใจหมายพลิกจากร้ายกลายเป็นดีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาเข้ามาจัดหนักแล้วในณเวลาอันการใกล้นี้ เพราะฉะนั้นเร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง การที่ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน นะครับไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขปลดหนี้ปลดสินเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ออกรถใหม่ป้ายแดงซื้อรถนับซื้อบ้านสร้างบ้านให้พ่อแม่ ทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังแห่งความสุขแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมกลับทำให้ท่านตึงเครียด นะครับผมข้าพเจ้าต้องรีบปรับปรุงแก้ไขเพราะว่ายิ่งมีบุญกุศลยิ่งมากท่านต้องยิ่งต่อสู้กับเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่ใช่เรื่องของข้าพเจ้า นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาประเดประดังเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุน ให้ท่านเจอเรื่องราวต่างๆให้พลิกจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายการตัดสินใจอย่างน่ากลัวเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่แล้วจัสติกเกิดขึ้นให้ท่านทำตามแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองกฎแบบแผนตุลาการนะครับกฎนรกกฎสวรรค์กฎโลกแห่งวิญญาณถ้าไม่รู้ไปถามผู้รู้ นะครับถามผู้รู้คือใครนะผมก็นะกฎบ้านกฎเมืองต้องไปถามทนายความนะนะถามตุลาการนะนะแต่ถ้าเป็นกฎโลกวิญญาณอาจจะต้องถามพระถามหมอดูก็ได้นะถามผู้รู้ นะผมเพราะฉะนั้นให้ท่านสังเกตและดูดวงชะตาให้ตัวเอง นะผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งนะส่งมอบถ้วยทองเจ็ดถ้วยท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูถ้าคนไหนไม่สนับสนุนไล่ออกไปไป นะครับในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นครับอดทนอดกลั้นเข้าไว้อย่าไปสนใจอย่าไปข้องเกี่ยวกับใครใดทั้งสิ้นใครบางคนที่ทำให้ท่านรู้สึกตกต่ำนะครับตกต่ำเบี้ยดินนะครับผมรู้สึกย่ำแย่พยายามดูถูกพยายามยัดเยียดความ ไร้สติปัญญาให้แก่ท่าน นะครับพยายามเขาฉลาดเขาเก่งเขามีเพื่อนเยอะเขามีครบทุกอย่างนะครับหน้าที่การงานเขามีครบทุกอย่าง นะครับผมแต่ตัวท่านไม่มีอะไรเลยนะครับพยายามยัดเยียดอย่างนี้อย่าไปอยู่ใกล้ นะครับคนประเภทนี้ อัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูบูมารให้หมดไปสิ้นปราบแล้วไล่ออกไป นะครับแล้วดวงชะตาจะเปิด อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองยังมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเพราะฉะนั้นท่านอยู่ให้เป็นครับโลกนี้มันโหดร้าย ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านเพราะฉะนั้นท่านจะได้ริเริ่มเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอยกับทุกสิ่งทุกอย่างตกตำแหน่งเอ็มเพส ตู้ข้าวเหลืองอารามเหลือกินเหลือใช้หารคู่เกิดความแช่มชื่นชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค นะพระราชาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเมจิกเชียวเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งบุญ เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจท่านจะได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามันถึงเวลาของท่านแล้วใช่หรือไม่ที่ท่านจะต้องไฟกับ นะผมไปทำอะไรให้คุณเลยยังไงตั้งแต่ชาติปางก่อน เพราะฉะนั้นมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายมันไม่ให้ท่านได้ดี นะครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นะผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งนักรบไม่มีสิทธิ์เลือกท่านต้องสู้นะนะครับท่านจะมาอยู่เฉยๆงั้นนั่งร้องไห้กระจองงอแงมันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นตกตำแหน่งนักรบเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างมันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน การปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นสองถ้วยทองมันเกิดขึ้นกับโชคชะตาของท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นับ The World บังเกิดส่งดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนานั้นมันจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบด้วยจิตใจที่อ่อนโยนจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยบุญกุศลที่ใครบางคนทำกับท่านไว้อย่างเจ็บแสบนะบุญกุศลที่ร่วมร่วมบุญกันมาแต่ว่าปัญหาต่างๆแน่นอนครับมันมีอะไรสื่อสัมพันธ์นะทำกับท่านไว้เจ็บแสบท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นและแก้ไขปรับปรุงปักธงรอนะผมเขาเรียกว่ารวยก่อนคนอื่นเขา นะผมแล้วในเมื่อโชคใหญ่กำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านโชคใหญ่มาแล้วถ้ามานะผมนะผมท่านก็ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่ให้เป็น The Sun ปักธงรอแล้วนะครับผมเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินรอก่อนเลยปีศาจมูมารจะแพ้พ่ายก็คนมันอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีมันจะพังพินาศไปเอง ครับอยู่ให้เป็นครับอยู่ให้เป็นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงดวงชะตาอำนาจบารมีวาสนาให้ท่าน นะผมหัวใจใหญ่กว่าเงินทองใครอย่าเอาเงินมาซื้อท่านได้ นะครับใครจะเอาเงินมาซื้อท่านไม่ขายครับ ไม่ให้ซื้อไม่ขายครับเงินมันใหญ่กว่านักหรือยังไง นะผมนะครับทำให้ทำหัวใจให้ใหญ่นะแล้วท่านจะได้สมหวัง นะครับผมเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรนะครับจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณี Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านแล้ว วงล้อแห่งวัฏจักรนะครับจัดแจงเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นเป็นไปตามโชคชะตาของท่านดีกว่าอย่าไปสนใจกับอะไรมากมายอย่าไปเต้นนะครับสนใจกับเรื่องราวต่างๆที่ใครบางคนยัดเยียดให้ท่านเป็นท่านไม่ต้องสนใจท่านอยู่ของตัวของท่านแล้วท่านจะมีความสุข นับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker นะครับ Super Sticker นะครับให้ติ๊กหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้นะครับผมหมอซันจะได้ดูดวงให้กับท่านมากๆนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ